วันนี้มาทำไข่ตุ๋นแบบบ้านๆทำทานเองค่ะ
ทำไข่ตุ๋นกินเอง ทำไข่ตุ๋นนะคะ อันนี้นี่เป็นผักปวยเล้ง ผักปวยเล้งที่ต้มแล้ว เพราะว่าต้มเพราะว่าถ้าไม่ต้มประเดี๋ยวมัน <laughs> ประเดี๋ยวมันเต็มจาน เต็มถ้วยใส่หัวหอมไปด้วยนะ นี่คือไข่ตุ๋น ใส่ไข่ ใส่ไก่สองฟองนะ ไข่ไก่สองฟอง ไข่เบอร์ ไข่เบอร์หนึ่ง สองฟอง ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็พริกไทยนะคะ ใส่น้ำไปเลย ใส่น้ำนี่นะ
สำหรับรสชาติที่ปรุงแล้วแต่ชอบนะคะ ใครที่จะ
ใส่น้ำ
เพิ่มน้ำมันหอยลงไปด้วยก็ได้นะ
น้ำจืดนี้เลย ทำหนึ่ง ไข่ตุ๋นหนึ่งถ้วยนะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำสวยนะคะ แต่ทำให้อร่อย ใส่น้ำไปเยอะเลย ส่วนประกอบประเดี๋ยวเราจะใส่ ใส่กุ้ง ใส่เห็ดหอมไปด้วยนะ
เพิ่มแครอทเพื่อความสวยงามนะคะ
ทำไข่ตุ๋นเนี่ย ตีไข่ไม่ต้องให้มันขึ้นฟองก็ได้นะคะ อันนี้ก็เราทำทานเองเนาะ ยังไงก็ได้ ถ้าเขาทำสวยๆก็จะเอากรองออก กรองฟองออกนะ ใส่ผักปวยเล้งลงไปเนาะ ผักปวยเล้งต้มแล้ว เพื่อให้มันพอดีกับจาน แล้วก็ใส่ไข่ที่เราตีไว้เนี่ยค่ะ ซึ้งมันร้อนนะคะ ใส่ไข่ลงไป นึ่งนะ นึ่งด้วยไฟแรงเลยนะคะ อันนี้ใส่กุ้งเข้าไป
ใส่กุ้งตอนที่ไข่เริ่มสุกนะคะ จะทำให้เนื้อกุ้งนุ่มน่าทานค่ะ
เพราะว่าเรามีอะไรที่ต้องใส่หลายอย่าง อันนี้เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมอันนี้ เห็ดหอมนี่ต้มแล้ว ต้มสุกแล้ว เพื่อความให้มันสุกง่ายขึ้นนะ ก็เลยต้มมาก่อน มันร้อนจัง ความร้อนของมันทำให้แบบกุ้งสุกเร็วมาก ยังใส่ไม่ทัน ไข่ตุ๋นกุ้งเห็ดหอม ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นทำเองก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่แค่ไข่สองฟองนะ ได้ชามเบ้อเร่อ ได้ถ้วยใหญ่มาก ไข่ตุ๋นกุ้งสด ใส่อะไรก็ได้ค่ะ มีผักปวยเล้ง มีแครอท เห็ดหอม ใส่เข้าไปเลยค่ะ อร่อยแน่ๆ อร่อยแน่นอนค่ะ